กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด
วันนี้เรื่องจำนองนะคะ สัญญาณจากอัยการปรเมศวร์อินทรชุมนุมมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณสุนันท์ครับ
เชิญค่ะ
วันนี้คุยกันเรื่องจำนองนะครับ
ค่ะ
อย่างเวลา เวลาเราเราเวลาเราเป็นอย่างไงไอ้นี้อันนี้สมมติว่าสมมติว่านายก มีที่ดินแปลง แล้วเอาไปจำนองไว้กับ สหกรณ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่อนชำระหนี้ให้กับสหกรณ์แต่ในขณะเดียวกัน นายกเนี่ยก็ที่ธนาคาร ธนาแต่ไม่ได้จำนองนะครับธนาคารฟ้องชนะนายก ก็จะมีหนังสือแจ้งบังคับคดีให้กรมคดีเนี่ย ไปยึดที่ดินที่จำนองไว้กับสหกรณ์ อ้าวสหกรณ์ก็ ถามเขาถามสหกรณ์ว่าจะให้ขายทอดตลาดโดยสิทธิจำนองหรือก่อนจำนอง นะครับซึ่งถ้าขายก่อนจำนองเนี่ยสหกรณ์ได้รับชำระหนี้ก่อน
ค่ะ
แต่บังเอิญสหกรณ์เนี่ยไม่แน่ใจ ว่าหนี้ถ้าขายไปแล้วเนี่ยจะคุ้มชำระหนี้ไหม เลยให้ขายโดยสิทธิจำนองนะครับสิทธิจำนอง ที่คนซื้อไปสมมติว่านายแดงมาซื้อไปได้ ราคาที่ดินล้านนึงเนี่ยเขาอาจจะซื้อแค่สามหมื่น เพราะเพราะที่ไม่ซื้อไม่ซื้อราคาเจ็ดแปดแสนเพราะอะไรเพราะ มีต้องค้ำประกันจำนองนะ ส่วนนายกนั้นก็ผ่อนหนี้ให้กับสหกรณ์ไปเรื่อยๆ นายแดงก็ซื้อที่ดินไปสามหมื่นนะครับ
ค่ะ
นายกว่าผ่อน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  พอผ่อนเสร็จแล้วเนี่ย นะครับพอผ่อนพอผ่อนไปผ่อนมาปั๊บผ่อนหมด เอาที่ดินคืนไม่ได้เพราะขายสิทธิจำนองไปแล้วถ้านายแดงจะไปไถ่ถอนจำนองออกหรือสหกรณ์จะไปกด
ค่ะ อาจารย์คะ อาจารย์คะ อาจารย์น่าจะหลุดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่ะต่อใหม่ต่อใหม่เอายกตัวอย่างง่ายๆใหม่ว่าสมมติเรามีที่ดินแปลงหนึ่งเราไปจำนองเจ้าหนี้ไว้ราย
ขออนุญาตต่อเลยค่ะ
แล้วต่อมาเรามีเจ้าหนี้อีกราย ฟ้อง เราเป็นหนี้ด้วยแล้วก็ขอขอยึดที่ดินนี้ไปขายทอดตลาด เจ้าหนี้รายที่หนึ่งก็บอกขายโดยสิทธิจำนอง
ค่ะ
นะครับขายโดยสิทธิจำนอง และมีมีผู้ซื้อสมมติว่า นายแดงไปซื้อที่ดินมาได้ซื้อที่ดินจากการขายทอดตลาดที่ติดจำนอง ราคาจำนองเนี่ยเคยมีที่ดินราคาสองล้าน เขาซื้อโดยติดจำนองไปเนี่ยสามหมื่น เหตุผลก็เพราะอะไรครับเหตุผลว่าที่ดินไปเนี่ยยังต้องรับภาระหนี้ ของของที่ดินเดิม นะครับอาจจะล้านห้า เขาซื้อแค่สามหมื่น
ค่ะ
ต่อมาเจ้าของที่ดินเดิมแล้วก็ผ่อนชำระหนี้ไปจนหมด หมดเลยนะครับหมดล้านห้า ถามว่าเจ้าของที่ดินเดิมเนี่ยจะได้ที่ดินแปลงนี้กลับมาไหม ไม่ได้นะครับ คนที่ซื้อสามหมื่นกำไรเลย ที่ดินราคาสองล้านซื้อไปแค่สามหมื่น นะครับ ตรงนี้อยากจะฝากไว้ว่าท่านที่เป็นหนี้เนี่ยเวลา ไปแพ้คดีข้างนอกและเข้าไปยึดที่ดินที่เราไปจำนองกับเจ้าหนี้รายอื่นเนี่ย ต้องเข้าไปสู้กันสู้ราคา ต้องเข้าไปสู้ราคาถ้าไม่เข้าไปสู้ราคาเนี่ยโอกาสเราจะขาดทุนและเราจะเสียหายในที่มากนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราลูกหนี้ทั้งหลายเนี่ยมันไม่ค่อยสนใจปล่อยให้เจ้าหนี้ มายึดไปได้แล้วก็เกิดความ นะครับก็ฝากเป็นข้อสังเกตไว้เวลาถูกดำเนินคดีและถูกยึดทรัพย์เนี่ย พยายามติดตามสิทธิ์ด้วยมิฉะนั้นจะขาดมากกว่าที่ครับ
ค่ะ
ครับวันนี้คุณจะมีคำถามไหมครับ
เริ่มที่คุณนพคุณค่ะอาจารย์เขาสงสัยว่า ค้ายาเสพติดระดับเล่าตานะคะ ยังลดโทษลงเหลือตลอดเขาบอกว่าค้ายาเสพติดระดับเล่าตาเนี่ยนะคะ
อะไรนะครับ
โทษยังเหลือแค่ติดคุกตลอดชีวิตเขาไม่เข้าใจ <laughs> ขอความคิดเห็นอาจารย์ด้วยค่ะ
ยาเสพติดอะไรข้างฝา
อ่าเล่าตาค่ะเล่าตาที่ศาลตัดสิน
อ๋อเล่าสาร
อ่าเขาสงสัยอะค่ะอาจารย์
เล่าสารที่ยาเสพติดนะฮะ
ใช่ค่ะ เขาสงสัยว่าค้าระดับนั้นเนี่ยทำไมยังจำคุกตลอดชีวิตอีกอะคะ
เออ เอออาจจะเป็นช่วงสมัยเก่า
ค่ะ
สมัยเก่าปริมาณยาเสพติดมันไม่มากเท่ากับพันนี้คือคือคือเล่าสารเนี่ยโหนี่มันตำนานแบบเป็น สมัยก่อนเนี่ยก็เรียกว่าตลอดชีวิตเนี่ยมันก็เยอะนะพูดถึง
ค่ะ
ตลอดคืออัตราโทษเก่ามันไม่มากเลยนะยาเสพติดแก้ไขใหม่มันไม่กี่ปีเองที่โทษโทษโทษหนัก เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายเก่าก็ได้รับประโยชน์ตามกฎหมายเก่าครับ
ค่ะ ค่ะ คุณกัญชัยบอกว่ากรณีเจ้าหนี้เผาบ้านลูกหนี้นะคะ แล้วแถมยังไลฟ์สดด้วยอีกต่างหากนะก็เลยสงสัยว่า กรณีนี้เนี่ยนอกจากเรียกร้องค่าเสียหายนะเรียกร้องให้มีการยกเลิกหนี้ด้วย ได้หรือเปล่าคะอาจารย์
เป็นหนี้นะครับ
เป็นหนี้
เป็นหนี้เป็นหนี้นะเขาไม่ต้องยกเลิกหนี้อ่ะ
ค่ะ
ไม่ได้คือเป็นหนี้ต้องใช้หนี้จนหมดครับเป็นหนี้ต้องใช้หนี้จนหมดส่วนเขาจะยกเลิกหนี้หรือไม่นี่เป็นเรื่องของเจ้าหนี้สิทธิของเจ้าหนี้ถ้าเจ้าหนี้ยังติดใจอยู่ก็ยังเลิกไม่ได้ครับก็ยังตามไม่หมดครับ
เป็นเป็นหนี้ก็ต้องใช้นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วเขาสงสัยว่าพฤติกรรมแบบนี้จะได้รับโทษยังไงบ้างคะอาจารย์
ที่ที่ที่ไปเผาหรือเปล่า
ไปเผาอะค่ะไปเผาบ้านลูกหนี้แน่นะ
ที่ไปเผาท่านโทษโทษหนักนะครับวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยเป็นโทษวางเพลิงเผาทรัพย์จริงเรื่องนี้มันมีความผิดสองฐานด้วยกันสำหรับคนคนนี้ฐานแรกก็คือวางเพลิงเผาทรัพย์นะครับทำให้เกิดเพลิงไหม้เนี่ยอันนี้โทษเป็นโทษหนักหลักสิบปียี่สิบปีผมจำไม่แม่นข้อหาความผิดที่สองคือการทวงหนี้ที่ผิดกฎหมายก็คือการไปลงใน
ค่ะ
Facebook เพื่อข่มขู่อันนี้สองกระทงนะครับไม่มีกระทง
ค่ะ
ก็คงพอสมควรได้โทษหนักพอสมควรครับ
ค่ะ คุณชัชพลปรึกษาแทนพี่ชายนะคะบอกว่า พี่ชายช่วงระยะห้าปีหลังของการใช้ชีวิตกับภรรยาคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า ซื้ออะไรก็จะให้เป็นชื่อภรรยาตลอด ภรรยาเป็นแม่บ้าน
ครับ
นะแล้วก็ตอนที่มาอยู่กับพี่ชายเนี่ยไม่ได้มีมรดกอะไรติดตัวมาแล้วก็ไม่มีลูกด้วยกัน นะมีแต่ลูกติดของพี่ชายกับภรรยาเก่า
ครับ
นะแล้วก็พี่ชายเขาเนี่ยเขาบอกว่าสูงอายุมากตอนนี้ภรรยาคนนี้ก็ไม่ค่อยให้ความสนใจแล้วก็มีผู้ชายใหม่คุยด้วยหลายคน
นะ
นะเขาก็เลยสงสัยว่าถ้าพี่ชายจะหย่านะคะทรัพย์สินที่ให้เป็นชื่อของภรรยาในช่วงห้าปีหลังเนี่ยนะคะ
ฮะ
นะจะถือว่าเป็นสินสมรสไหมหรือว่า ต้องแบ่งกันคนละครึ่งอะค่ะอาจารย์
มันก็คือเป็นสินสมรสครับต้องแบ่งคนละครึ่งครับได้มาในระหว่างสมรสแม้ว่าเขาจะไม่ได้ทำมาหากินอะไรแต่ได้มาในระหว่างสมรสเนี่ยก็ถือว่าเป็นสินสมรสและถ้าหย่ากันก็ต้องแบ่งคนละครึ่งครับ
ค่ะค่ะแล้วก็ทรัพย์สินที่พี่ชายมีอยู่ถ้าหากว่ามีการฟ้องหย่ากันจริงๆเนี่ยนะคะ เขาสงสัยว่าไอ้ที่มีอยู่ก่อนที่ที่เธอจะมาเป็นภรรยาเนี่ยนะอันนี้ไม่ทราบว่าเธอมีสิทธิ์ด้วยไหมคะอาจารย์
ไม่ต้องแบ่งครับถ้ามีอยู่ก่อนไม่แบ่งเป็นชิ้นส่วนตัวไม่ต้องแบ่งครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ นะ
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ชายเสียชีวิตแบ่งนะ
ถ้าเสียชีวิตต้องแบ่ง นะคะ
แบ่งชิ้นส่วนตัวด้วยครับ
อ๋อค่ะแต่ถ้าเลิกกันตอนยังไม่มีชียังตอนยังไม่เสียชีวิตนี่ไม่ต้องไม่เกี่ยวนะ
ชิ้นส่วนตัวไม่เกี่ยวครับ ก็อย่างนี้ฮะหลักง่ายๆคือนั้นครับเวลาหย่าเนี่ยก็แบ่งรถเวลาตายเนี่ยก็กระจายส่วนตัวด้วยครับ
ค่ะ เวลาตายกระจายสินส่วนตัวนะคะ
นะก็คือมีรับมรดกเดียวกันครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วก็ท่านต่อไป เอส เอ็ม เอส เข้ามาสอบถามความคิดเห็นอาจารย์นะคะว่าก่อนหน้านี้ที่เจ้าหน้าที่มีนโยบายเลิกตั้งด่านแล้วก็ให้จับปรับซึ่งหน้า จัดจราจรคุมทุกเส้นทางนะถามความคิดเห็นอาจารย์ว่า เป็นยังไงคะอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างได้ผลไหม
เออ คือจริงๆนะ ในการเริ่มตั้งจุดสกัดหรือจุดตรวจเนี่ยมันมันมัน
ค่ะ
มันก็ต้องดูตามสถานการณ์จะจับปรับเลยเนี่ยต้องเข้าใจว่าสิทธิของผู้ถูกจับเนี่ยนะครับเขาอาจจะปฏิเสธก็ได้ถ้าปฏิเสธก็ปรับเขาไม่ได้การเปรียบเทียบปรับเนี่ยต้องผู้ผู้ถูกจับยอมให้เปรียบเทียบนะครับไม่ใช่บังคับปรับได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีคุณบุญชอบค่ะบอกว่าญาติเอาที่ดินไปจำนองไว้
ครับ
ในสัญญาก็ระบุดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละสิบห้าต่อปี หลังจากจ่ายไปหนึ่งปี
ครับ
นะลองมาหารอัตราดอกเบี้ยดูนะคะเขาบอกว่า เฉพาะดอกเบี้ยเนี่ยก็จ่ายไปเดือนละ สี่พันห้าร้อย บาทเพราะกู้เข้ามาแสนห้า นะซึ่งเขาบอกว่า
ครับ
นะคิดแล้วมันเกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะก็เลยสงสัยว่าเอจะทำยังไงได้บ้างรู้สึกไม่เป็นธรรมแล้วก็หลักฐานการชำระเงินเราก็ไม่มีด้วยค่ะอาจารย์
ครับ โอ้ คือโดยปกติถ้าจ่ายดอกเบี้ยไปเกินกว่าที่กำหนดเนี่ยไอ้ดอกเบี้ยส่วนที่เกินมันคือเงินต้น
ค่ะ
แต่นี่ปัญหามาอยู่ตรงนี้ครับปัญหาตรงที่ไม่มีหลักฐานการจ่าย นะครับการจ่าย หลักฐานการจ่ายมันมีสองรูปแบบหลักฐานที่เขาออกให้ กับหลักฐานที่เรามีอยู่หลักฐานที่ออกให้คืออะไรออกไปเช็คออกไปรับเงิน
ค่ะ
ส่วนหลักฐานที่เรามีอยู่เนี่ยครับถ้าเรามีการโอนเงินผ่านบัญชี หรือเอาเงินเข้าบัญชีให้เขาไอ้อย่างเนี้ยมีสลิปอย่างเนี้ย อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นหลักฐานได้ครับแล้วก็สามารถจะเอาไปพิสูจน์ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ คุณอภิโรจน์บอกว่าซื้อรถแต่ว่าคนซื้อเนี่ยมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านต่างจังหวัดนะแล้วตัวทำงานอยู่กรุงเทพเขาก็เลยสงสัยไหมสงสัยว่าจำเป็นไหมว่าจะต้องบอกกับไฟแนนซ์นะว่ารถเนี่ยอยู่ที่ไหนอะค่ะอาจารย์
ครับ ซื้อรถที่กรุงเทพ
ค่ะซื้อรถนะชื่อชื่ออยู่ที่ต่างจังหวัดเข้าใจว่าคงซื้อต่างจังหวัดแล้วก็ทำงานอยู่กรุงเทพเอารถมาใช้ที่นี่นะก็เลยสงสัยว่าเราจำเป็นต้องบอกไฟแนนซ์ไหมคะว่ารถเนี่ยอยู่ที่นี่อยู่ที่กรุงเทพอะค่ะ
นะ ครับ อ๋อ ครับ มันจะไม่ต้องบอกครับไฟแนนซ์ก็จะมีปัญหาเรื่องเดียวเรื่องการจดทะเบียน เขาจะจดทะเบียนตามที่ภูมิลำเนา
ค่ะจดตามภูมิลำเนา
ตามที่ซื้อนะครับเขาจะไม่จดข้ามเขตให้โดยปกติแต่ว่าเราเอารถไปใช้ที่ไหนเขาเขาไม่สนใจหรอกครับ
ค่ะ คุณนพวรรณนะคะบอกว่า คุณแม่เริ่มมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอาการอัลไซเมอร์นะคะ เวลารู้สึกตัวดีเนี่ยคุณแม่บอกว่า อยากจะเขียนพินัยกรรมอะไรให้เรียบร้อยทีนี้ไม่ทราบว่าคนที่เริ่มมีอาการอัลไซเมอร์ถ้าเขียนพินัยกรรมโดยมีพยานนะคะจะมีปัญหาอะไรไหมคะอาจารย์
ไม่มีปัญหาครับแต่ผมว่าเวลาเขียนเนี่ยนะ น่าจะพาไปพบแพทย์
ค่ะ
ให้แพทย์เป็นคนให้ค่ะแพทย์เป็นพยานยืนยันว่าขณะเขียนสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ดี
ค่ะ
อันนี้ได้เลยครับครับผม
อ๋อค่ะ แล้วก็คุณเชียงนะคะบอกไปเช่าทาวน์เฮาส์เขาอยู่ นะช่วงที่อยู่ก็มีการจ่ายค่าเช่าล่าช้าไปบ้างนะสัก สามสี่ วันนะคะปรากฏว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเจ้าของบ้านโทรมาบอกว่า คุณช่วยย้ายออกไปสิ้นเดือนนี้เลยก็แล้วกันนะคะนะจริงๆแล้วเขาบอกทำสัญญากันไว้หนึ่งปีมันยังเหลือสัญญาอีกสี่เดือน นะคะแล้วแอบทราบมาว่าเจ้าของเนี่ยเขาจะปรับปรุงบ้านใหม่ นะเนื่องจากว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อนะแต่ว่าเจ้าของกลับมาอ้างเหตุผลว่า ผู้เช่าเนี่ย จ่ายจ่ายค่าเช่าล่าช้าเขาก็เลยสงสัยว่าแบบเนี้ยเขาจะทำยังไงได้บ้างอะค่ะอาจารย์เพราะว่ามันหาบ้านเช่าใหม่ไม่ได้ง่ายๆนะ
เออ ถ้าเขาจะบอกเลิกเขาต้องบอกเลิกเป็นหนังสือ
ต้องเป็นหนังสือนะ
นะครับไม่ใช่บอกด้วยวาจาอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยเราก็เราก็ไม่ออกอ่ะไม่ออกจนกว่าจะครบสัญญา
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้เขาบอกเป็นหนังสือมานี่เหตุล่าช้าเนี่ยถ้าเขาบอกเลิกสัญญาเขาก็จะบอกว่า
ค่ะ
เราผิดนัดชำระหนี้ล่าช้าล่าช้าแต่เขารับไปโดยไม่คิดเรื่องมันก็ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ นะอันนี้ก็คือสามารถอยู่ได้ครบสัญญาหนึ่งปีเลย
อยู่ได้ครบนะครับ
นะ
อยู่ได้ครบครับ
ค่ะ
ล่าช้าเนี่ยเขายังรับใช่ไหมล่าช้าวันสองวันสามวันมันไม่ถือจะเป็นเหตุครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าถ้าถามในมุมของฝั่งคนที่เป็นเป็นผู้ให้เช่านะคะกรณีแบบนี้
ครับ
มีคนเช่าค้างอยู่สัญญายังเหลืออีกสี่เดือนแต่ว่าเราอยากจะขายบ้านนะคะอาจารย์แล้วอย่างนี้เราเราจะมีแนวทางทำยังไงคะอาจารย์
ชดเชยค่าเสียหายให้เขา
อืมต้องชดเชยนะ
ชดเชยค่าเสียหายให้เขาไปครับเช่น
ค่ะ
อาจจะถ้าเขาไปหาบ้านเช่าที่แพงกว่าแพงกว่าที่เช่าเราก็ให้เขาไปเอาตรงนั้นครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ให้เข้าส่วนต่างเขาไปครับ
ค่ะค่ะ นะคุณวิโรจน์บอกว่าติดหนี้บัตรเครดิตไม่ได้จ่ายเจ้าหนี้เลยนะคะทีนี้ก็เลยสงสัยว่าถ้าเกิดโดนฟ้องขึ้นมาในจังหวะที่เขาจะเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยไม่ทราบมันเกี่ยวกันไหมมันจะมีปัญหาอะไรไหมคะอาจารย์
ครับ ไม่เกี่ยวหรอกครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไปได้นะคะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณเชษฐานะคะบอกว่า บัตรต่างๆที่หน่วยราชการออกให้ดูเหมือนจะทันสมัยมากแต่ทำไมเวลาไปติดต่อทุกครั้งเนี่ย ยังจะต้องมีการถ่ายเอกสารอีก <laughs> ก็เลยขอความคิดเห็นอาจารย์ว่าข้อมูลมันก็น่าจะครบอยู่ในบัตรอยู่แล้วทำไมยังต้องถ่ายเอกสารล่ะคะอาจารย์
คือ ความหมายคุณพนันที่คนทีเราอธิบายยากครับเพราะว่า คนคนที่เขาทำราชการนะเขาเขาคิดไม่ออกว่ามันไม่ต้องถ่ายทุกครั้งหรอกแต่เขาก็อย่างเงี้ยคือราชการปลอดภัยไว้ก่อนครับ
ค่ะ ค่ะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็คุณ นันทรัตน์นะคะบอกว่าสามีเสียชีวิต นะคะได้ประมาณสักสามเดือนแล้วนะเธอยังคงใช้นามสกุลสามีอยู่เหมือนเดิมนะคะบอกว่าไม่ได้มีลูกด้วยกัน
ฮะ
นะคะแล้วก็ญาติทางสามีเนี่ย
ครับ
นะพูดเหมือนทำนองว่าอยากจะให้เปลี่ยนกลับไปใช้นามสกุลเดิมเธอก็เลยสงสัยว่า กรณีแบบนี้เธอมีสิทธิ์ใช้นามสกุลของสามีต่อไหมคะอาจารย์
อืมถ้าหย่าไม่ได้ครับถ้าหย่าใช้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้หย่านะคะสามีเสียชีวิตค่ะ
ไม่ได้หย่าใช้ได้ครับไม่หย่าก็ใช้ได้ไปใช้ผู้หญิงไม่ได้เปรียบจะตายจะใช้ของตัวเองก็ได้ใช้ของสามีก็ได้แล้วแต่ แล้วเปรียบผู้ชายตัวนี้ผมขัดตรงนี้
อ๋อค่ะ ค่ะถึงแม้ว่าสามีจะเสียชีวิตไปแล้วเราอยากใช้ต่อได้เหมือนกัน
เขา ไม่ใช้ได้ครับถ้าเสียชีวิตก็ใช้ได้หรือจะใช้ของคือคืออย่างนี้ฮะยกเว้นการหย่าเท่านั้นที่ต้องกลับไปใช้สารปรมากุลเดิมถ้าไม่หย่าจะใช้จะใช้อันใหม่ก็ได้จะใช้ใช้สามีก็ได้ใช้ของตัวเองก็ได้ครับ
นะ ค่ะคุณพรชัยบอกว่า ญาติเนี่ยนะคะอาจารย์อยู่ต่างจังหวัด
ครับ
แล้วมีบางวันเนี่ยเปิดบ้านให้คนมาเล่นการพนันด้วย นะแต่ว่าไม่ได้เปิดถาวรนะคะเขาบอกว่าอาทิตย์หนึ่งบางทีก็เปิดสักวันสองวันอะไรแบบนี้ก็เลยสงสัยว่าถ้าโดนเจ้าหน้าที่จับเนี่ยโทษจะเป็นยังไงอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยอะค่ะ
ครับ เราเป็นเจ้าเรื่องอะไร
เจ้าบ้านเนี่ยเจ้าบ้าน
คือถ้าเป็นเจ้าบ้านเราเดินเนี่ย
โดนแน่ๆใช่ไหมคะ
คือเรามีหน้าที่ที่แม่ใครมันเล่นการพนันในบ้านเรานะถ้าเราถ้าญาติมามาเล่นเขาจะหาว่าเราเป็นเจ้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของบ้านจะถูกจับด้วยครับ
โอ้ค่ะวันนี้เข้ามาทั้งหมดสิบคำถามค่ะ
คุณนานรถติดจังเลยหมู่เนี้ย
นั่นน่ะสิคะอาจารย์
เหนื่อยนะ ไม่รู้จะฟ้องใครเลยฟ้องคุณสนั่นรถติดเหลือเกินจะต้องโทษคุณสนั่นว่าอำนวยการจราจรไม่ดี
ค่ะ ค่ะ นะผิดผิดไปแล้วค่ะอาจารย์ขออภัย
โอเคแค่นี้แหละครับหมดไปงี้สบายใจสวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอัยการปรเมศวร์ อินทรชุมนุมค่ะ
กฎหมายชายคาปัญหาชาวบ้าน โดยสำนักงานอัยการสูงสุด